ที่สมควร จงตัดใช้ให้ดีท่ามกลางพระสงฆ์ ถ้าสมควรแล้วไซร้ จึงให้สัทธสัญญาสาธุการทั้งสิ้นได้พร้อมกันเทอญ
ว่า
ต่อไปก็จะเป็นพิธี ถวายผ้า เจ้าภาพที่สองที่พอด้วยพระ Punyachon เจ้าภาพที่สี่ที่เทศศรีกัลยา จันทนาเลี้ยงศรี
ได้
เป็นคุณแม่ ทรงสายใจ ทรงแม่สายใจกาญจนคุณมาและคณะศิษย์กาญจนบุรีนะครับ เจ้าภาพทั้ง5ท่านนี้
นิมนต์ท่านเอาผ้ารับ องค์ไหนถวายไปไหนอันนี้คงเป็นองค์รับมานิมนต์ ท่านพระอาจารย์รับมาแล้วก็องค์รับ แม่บุญเชื่อมช่วยจัดการให้หน่อยอันไหนถวายองค์รับองค์สวด
ตอนนี้ ก็ได้การ kathin ไปแล้วนะครับ เป็นพระมหาเถระ นะครับ เป็นผู้มี คุณสมบัติ นะครับ เป็นผู้รู้อรรถรู้ธรรม นะครับ 8 ประการนะครับที่ได้ประกาศไปแล้ว ได้รับผ้ากฐิน ตามที่หาได้ยากตามพระวินัย
นิมนต์พระ
นี้ก็จริงแล้วก็เป็นพิธีของสงฆ์นะครับ เรามาร่วม งานของสงฆ์ นะครับ เพราะว่าในสมัยพุทธกาลเนี่ยแม้แต่พระพุทธองค์เองก็มาร่วมงานนี้นะครับ สมัยนู้นจะไม่ใช่ผ้าสำเร็จรูปนี้ ท่านใช้ทอนะครับ ก็ไม่เสียตังค์กันเลยทีเดียว แม้แต่พระพุทธเจ้าเองก็มาเป็นประธานทอผ้านะครับ พระมหา Punyachon นะครับ ก็มาช่วยทอผ้า พระอานนท์ที่เราเคยได้ยินทุกรูปนะครับ มาช่วยกันทอผ้าสมัยนี้สบายแล้วนะครับสำเร็จรูปมันจะ ประดุจดังลอยมาจากนภาอากาศจริงๆนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่ใช่ต้องทอกันต้องช่วยกันถึงจะสำเร็จ นะครับอันนี้ถือว่าเป็นความสามัคคีนะครับแสดง ความสามัคคีจริงๆนะครับ ประเพณีนี้ก็ได้ยอมรับมาแม้ในพระมหากษัตริย์ก็ทรงเป็น
สาธุตลปัดถวายแล้ว แล้วก็ต้นนั้นไปถวายหลวงพ่อเจ้าวาดโยมต้นเงินนะโยมใช่ที่เป็นต้นเงินของญาติโยมที่ตั้งเป็นต้นของทรงแม่สายใจกาญจนคุณมา ขอเรียนเชิญทรงแม่สายใจกาญจนคุณมา ยกต้นเงินแล้วก็ญาติโยมสาธุชนที่อยู่ทางด้านหลังก็ตั้งจิตอนุโมทนาบุญกับทรงแม่สายใจกาญจนคุณมานะ ผ้าไตรนั้นก็หลวงพ่อกรมถวายหลวงพ่อกรมได้เลยมาทางด้านหน้านี้หลวงพ่อกรมถามวโร ถวาย หลวงพ่อกรม นะ ออกชื่อแล้วเดี๋ยวส่งต่อไปให้หลวงพ่อกรม นะ ใช่ แล้วเครื่องบริวาร kathin นะอาจารย์บุษบาที่อยู่ต่อหน้านี้ก็ถวายพระก็เรียนเชิญเลยนะ เรียนเชิญให้จัดชื่อถวายพระอันดับ มีรายชื่อติด นั่นแหละถวายแล้วก็ส่งต่อกันข้างหลังไปเรื่อยๆ ผ้ารับประเคนอยู่ที่ไหนนอกเมื่อกี้นี่นี่ไงนี่ไง เนี่ยผ้ารับประเคนอ้าวนิมนต์ส่งต่อกันไปเรื่อยๆ นะส่งต่อกันไปเรื่อยๆ สาธุโอ้โห เชิญเลยนะเชิญเลยนะโยมนะถวายทีเดียว หลวงพ่อคำไมถ้าออกชื่อแล้วไม่เป็นไรส่งต่อให้ได้โยม หลวงพ่อกรม เดี๋ยวรับทางนี้เดี๋ยวส่งต่อให้ได้หลวงพ่อกรม หลวงพ่อวรวิทย์พระอาจารย์วรวิทย์ออกชื่อแล้วเดี๋ยวรับแทนแล้วส่งต่อมา เพื่อสะดวกใน การที่ กิจกรรมข้างหน้าอื่นต่อไป นั่นอีกสองอันแม่ ซองปัจจัยถวายพระ ผู้พันจัดการนะซองปัจจัยถวายพระที่มาร่วมใน นั่นนะ ให้ผู้พันถวายดอกไม้ถวายปัจจัยแล้วก็ถวายดอกไม้ให้หลวงพ่อหลวงพ่อส่งมาคนละกำละกำละกำ สาธุ
เดี๋ยวนิมนต์หลวงพ่อมานั่ง นะฮะ นั่งที่ อาสนะ ธรรมาสน์ตรงนี้นะครับผม ครับผม ญาติโยมจะได้เห็นบารมีของหลวงพ่อ นี่นะครับโอ้ผิดกับตอนที่ผมไปเยี่ยมท่านที่ท่านไม่สบายนะครับจำได้ว่าตอนนั้นท่านรู้สึกว่าท่านให้คีโม แล้วรู้สึก ว่ารูปธรรมท่าน แต่ตอนนี้รู้สึกปกติแล้วนะครับ ครับ